ไปกลับสู่ธรรมชาตินะครับ กลับสู่ธรรมชาติครับน้องปู สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับคืนนี้ผมจะมาปล่อยปูท่านผู้ชมคืนสู่ธรรมชาติครับ ตอนนี้น้องแพนคุกกิ้งเดินนำหน้าเอาปูไปแล้วครับท่านผู้ชม เป็นปูนาครับเป็นปูนา เดี๋ยวไปดูว่าเป็นปูยังไงท่านผู้ชม อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย แต่ให้ผู้ชมต้องร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันก่อนนะครับ
การว่า
ว้ายนี่อย่าเพิ่งกัดกันนะเด็กๆเป็นปูนาท่านผู้ชมของคุณแม่แดงนะฮะตอนนี้เราทำการปล่อยแล้วไปกลับสู่ธรรมชาตินะครับ กลับสู่ธรรมชาติครับน้องปู ก็เป็นปูนาเนาะนี่
วาย
ไป ไป
เอ้าทำไมตอนนั้นเดี๋ยวไงท้องเลยลูกเอาไปเร็ว
อ๋อไม่ไงไม่ไงได้อยู่ได้อยู่
อยู่อยู่เป็นอยู่
กลับแล้วกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้ว
อันนี้เข้าน้ำก่อนลูก เข้าน้ำก่อนเข้าน้ำก่อน เดินตรงนี้อยู่คนเหยียบ ลงน้ำเลย นี่ก็อย่าเพิ่งกัดกัน
อย่าเพิ่งกัดกันนะครับ นี่ปล่อยสู่หนองน้ำใหญ่ไม่ใช่หนองน้ำมันเป็นสระเป็นน้ำแม่ทาท่านผู้ชมนี่น้ำแม่ทาเลยครับ นี่น้ำแม่ทากว้างมากครับ
กินเต็มที่เลยเอาลูก
ไปแล้วยัง เดี๋ยวมันก็ลงไปเนาะ
นี่มันลงไปด้วยตัวเอง
ร่วมอนุโมทนาอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ
นี่ตัวนี้
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่ ไปกลับสู่ธรรมชาตินะ ใครออกลูกออกหลานเยอะๆครับท่านผู้ชมเราก็เอาปูปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นปูนาท่านผู้ชมปูนาปล่อยสู่ลำน้ำแม่ทาครับ อาหารเยอะมากเนาะก็จะมีดอกจอกแหนอะไรต่างๆมากมายก็ ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันในการปล่อยสัตว์ในครั้งนี้นะครับให้ทานให้ชีวิตนะครับชีวิตจะยืนยาวไป ออกไปเนาะถ้าเกิดว่าเรารักษาศีลชีวิตแล้วก็จะยืนยาวมากขึ้นครับ
ตัวนี้อยู่
เราต้องให้ทานท่านผู้ชมให้ทานบ้างเนาะเพราะว่าให้ทานให้ชีวิตเนาะ ไม่ฆ่าสัตว์ท่านผู้ชมเป็นศีลข้อที่หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์นะครับไม่ฆ่าสัตว์หากเรา ทำฆ่าสัตว์บ่อยๆก็ควรจะเลี่ยงนะครับท่านผู้ชมควรจะเลี่ยงเพราะว่าโทษของการฆ่าสัตว์นั้นก็คือเป็นผู้มีอายุสั้นนะครับหากเราไม่ฆ่าสัตว์ก็จะเป็นผู้ที่ มีอายุยืนยาวไม่เบียดเบียนกันนะครับโรคภัยโรคภัยไข้เจ็บก็จะน้อยลงครับผม โอเคท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับกับวันหยุดแบบนี้ท่านผู้ชมวันหยุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็มีข่าวสารต่างๆบอกกันมากมายท่านผู้ชมก็ติดตามช่องกันได้ครับลองเลื่อนๆดูท่านผู้ชมช่วงนี้ก็จะมีโครงการเราชนะแล้วก็มีโครงการใหม่ก็คือโครงการเราผูกพันนะครับก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตว่าจะมีกำหนดการยังไงบ้างนะครับสำหรับกลุ่มพิเศษด้วยโครงการเราชนะนะครับถามมาเลยท่านหลายคนเหลือเกินเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำอีกครั้งท่านผู้ชมครับก็ฝากกดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม เหนื่อย ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับกับผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ